เจ็ด อาการอันตรายที่เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง สิบ เท่านะคะนะคะเจ็ดอาการนี้เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะไม่ได้บอกว่าถ้ามีอาการเหล่านี้แล้วจะเป็นมะเร็ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพียงแค่อาการเหล่านี้จะบ่งบอกในเรื่องของความเสี่ยงนะคะความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งหรือการป่วยเป็นโรคเรื้อรังร้ายแรงนั่นเองนะคะข้อที่หนึ่งนั่นก็คือมีก้อนแปลกๆนะคะก้อนแปลกๆตรงนี้ก็คืออย่างที่ มีที่เต้านมนะคะมีการคลำเต้านมอาบน้ำทุกครั้งเช้าเย็นก็ตามนะคะคลำดูนะคะถ้ามีก้อนแปลกๆมีก้อนตะปุ่มตะป่ำนะคะที่เต้านมก็พึงระวังนะคะอาจจะเสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านมได้นะคะข้อที่สองค่ะไอเรื้อรังนะคะไม่ใช่ไอสามวันห้าวันนะคะไอตรงนี้ไอมากกว่าสามอาทิตย์มากกว่าสามเดือนไอยาวๆกันไปเลยนะคะหาหมอทานยาก็ไม่หายไอจนมีอาการไอปนเลือดกันไปแล้วนะคะหาหมอพ่นยาก็ไม่หายสักทีตรงนี้นะคะและให้เพื่อนไปหาหมอในโรงพยาบาลได้เลยนะคะเผื่อก็จะมีคุณหมออาจจะสั่งให้เรื่องของเอ็กซเรย์เพิ่มเติมหรือมีการตรวจเพิ่มเติมได้นะคะต่อมาค่ะมีการคันตามผิวหนังนะคะคันผิวหนังคันอวัยวะเพศมีเลือดออกอะไรพวกนี้นะคะก็จะทำให้เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งปากมดลูกได้คันที่อวัยวะเพศเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งปากมดลูกได้นะคะมะเร็งรังไข่มะเร็ง ปีกมดลูกมะเร็งอวัยวะภายในสตรีได้หมดเลยนะคะต่อมาค่ะ ข้อที่สี่นะคะมีอาการท้องผูกซึ่งอาการท้องผูกนั้นนะคะคือไม่ถ่ายมากกว่า สามถึงห้า วันแล้วนะคะทานเข้าไปก็ไม่ถ่ายทานเข้าไปก็ไม่ถ่ายมีอาการแน่นอึดอัดท้องเฟ้อนะคะอืดท้องอยู่ตลอดตลอดนะคะตรงนี้ทานยาไปก็ดีขึ้นชั่วพักชั่วครู่นะคะหลังจากนั้นก็มีอาการแน่นขึ้นมาอีกนะคะท้องอืดขึ้นมาอีกและขับถ่ายไม่ออกหรือถ่ายแต่ละครั้งนะคะเป็นแข็งๆนะคะก็จะมีโอกาสทำให้ป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ได้ดังนั้นวิธีการแก้ไขส่วนตัวเลยนะคะซึ่งต่อไปในอนาคตพี่มายุก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองจะเป็นมะเร็งลำไส้หรือเปล่าหรือเป็นมะเร็งอื่นๆหรือเปล่าแต่นะคะการดูแลตัวเองณวันนี้นะคะจะทำให้เราอะค่ะมี เขาเรียกว่าอนามัยหรือสุขอนามัยที่ดีนะคะ พี่มายุก็จะหลังจากตื่นนอนเลยนะคะก็ดื่มน้ำร้อนดื่มน้ำอุ่นนะคะตอนเช้านะคะสักแก้วนึงหรือสักสองร้อยห้าสิบซีซีนะคะอ่าหลังจากนั้นก็มีการเคลื่อนไหวออกกำลังกายเคลื่อนไหวโน่นนี่นะคะแขนขาเพื่อให้ลำไส้มีการเคลื่อนไหวเช่นเดียวกันนะคะและก็จะได้มีอุจจาระมาขับถ่ายนะคะดื่มน้ำเยอะๆนะคะอาจจะทำให้อุจจาระของเพื่อนๆมีการอ่อนนุ่มลงได้นะคะ อุจจาระจะมีน้ำเป็นส่วนผสมทำให้เราอะค่ะเวลาขับถ่ายจะได้ไม่ต้องปวดแสบรูทวารด้วยนะจ๊ะดูแลตัวเองกันด้วยนะคะแล้วก็ถ้าไม่ขับถ่ายอะประมาณแบบ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ตรงนี้นะคะไม่ต้องรอแล้วจริงๆห้าวันก็ไม่ต้องรอแล้วนะคะเพื่อนๆให้หาหมอนะคะอย่าซื้อยามารับประทานเองเพราะว่ามวนท้องหรือทำให้ลำไส้มีการบิดตัวนะคะเสี่ยงต่อการเป็นโรคอื่นๆอีกนะคะอ่ะต่อไปนะคะข้อที่ห้าค่ะปัสสาวะที่ผิดปกติแบบไหนล่ะที่ผิดปกติคือมีสีเข้มมากกว่าปกติอาจจะเกิดจากดื่มน้ำน้อยก็ได้นะคะมีสีเข้มมากกว่าปกติคือ เข้มเหลืองหรือมีเลือดปนนะคะ ซึ่งปกติปัสสาวะของเราก็จะเป็นสีเหลืองอ่อนๆถูกไหมคะ เราก็ดื่มน้ำเข้าไปปัสสาวะออกมาก็อาจจะมีสีขาวใสมีเหลืองอ่อนนะคะ จะไม่ค่อยมีสีเหลืองเข้มแบบนี้แสดงว่าผิดปกติแล้วนะคะ ปัสสาวะตรงนี้ที่มีเลือดออกอะค่ะ อาจจะบ่งบอกว่าเราอาจจะป่วยในเรื่องของโรคไตได้นะคะ โรคไต ท่อไต ท่อปัสสาวะ หรือกระเพาะปัสสาวะมีการอักเสบได้ ตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆดูแลตัวเองด้วย เพราะถ้าหากนะคะขับถ่ายไม่ดี ปัสสาวะไม่ดีก็เสี่ยงต่อการป่วยเป็นโรคแล้วนะจ๊ะ อ่า ต่อมาน้ำหนักลดอย่างรวดเร็ว ถ้าหากเพื่อนๆมีอาการหรือการลดน้ำหนักอยู่แล้ว การลดน้ำหนัก ห้ากิโล สิบกิโลนะคะ จะทำได้ แต่ถ้าหากเพื่อนๆอยู่ในลักษณะที่ปกติ ทานอาหารปกติแต่น้ำหนักลดนะคะ ให้พึงระวังว่าเสี่ยงต่อการเกิดเป็นมะเร็งนะคะ เบื่ออาหารนะคะ เวียนหัวหน้ามืดนะคะ ร่างกายอ่อนเพลียนะคะ กลืนลำบากนะคะ สามเดือน สิบกิโล ตรงนี้ให้พึงระวังมากๆเลยนะคะ แต่การลดของน้ำหนักหากลด หนึ่ง หนึ่งเดือน หนึ่งกิโล สามเดือน สามกิโล ก็ถือว่าเป็นปกตินะคะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆไม่ได้ตั้งใจลดน้ำหนัก แต่น้ำหนักลดลงอย่างผิดปกติ อันนี้เสี่ยงต่อการป่วยเป็นมะเร็งแล้วนะจ๊ะ อ่ะ ต่อมานะคะ เจ็บคอนะคะ เจ็บคอ เจ็บคอแบบไหน เจ็บคอที่แบบกินไม่ได้ กลืนไม่ได้ แรกๆปกติเราจะทานอาหารเป็นข้าวสวยได้ถูกไหมคะ หลังจากนั้นเปลี่ยนมาเป็นข้าวต้มก็ทานได้ แต่ข้าวสวยทานไม่ได้แล้ว ต่อจากนั้นอีกนะคะ ทานได้แต่โจ๊กนะคะ ข้าวต้มทานไม่ได้แล้ว หลังจากนั้นดื่มได้แต่น้ำ ตรงนี้ให้เพื่อนๆพึงระวังไปเลย อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการกลืน หรือการมีก้อนในลำคอนะคะ มีก้อนในหลอดอาหาร ตรงนี้ก็จะเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งทางเดินอาหาร อ่า แล้วก็ตรงนี้หลายอย่างเลยนะคะ ที่จะเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง และการเป็นมะเร็งแล้ว ถ้าหากเพื่อนๆป่วยเป็นมะเร็งแล้วนะคะ พี่mayuจะบอกว่าค่าใช้จ่ายในการที่จะรักษาแพงมากๆนะคะ อ่า อันนี้ส่วนตัวนะคะ ขออนุญาตเล่าอ้างอิงถึงพี่คนหนึ่งค่ะนะคะ ซึ่งเขา อ่า ไม่มีโอกาสที่จะทำประกัน เพราะพี่เขาป่วยมาก่อนการทำประกันนะคะ ก่อนมารู้จักประกัน ซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะนะคะ มีคนชวนทำประกันแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ มาวันหนึ่งเขาได้ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมนะคะ แล้วก็มีการรักษาไป แล้วก็อยากที่จะมีประกัน ซึ่งการป่วยแล้วถึงจะมีป่วยแล้วปุ๊บจะมาซื้อประกันค่ะ มันก็ไม่ได้ถูกไหมคะ เพราะประกันชีวิตประกันสุขภาพจะรับประกันตั้งแต่ก่อนป่วย อ่า หรือถ้าหากเพื่อนๆคิดว่าตัวเองจะป่วยในอีกนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันข้างหน้านะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันข้างหน้านะคะ ก็สามารถซื้อประกันวันนี้ได้เลยนะคะ ซื้อประกันวันนี้ได้เลย เนื่องจากนะคะ พวกประกันโรคร้ายแรงค่ะ จะคุ้มครองแบบครอบคลุมเราเลยนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันผ่านไปแล้วนะคะ ดังนั้น วันนี้ประกันอาจจะไม่จำเป็นหากเพื่อนๆไม่มีอาการเหล่านี้ถูกไหมคะแต่เพื่อนๆจะมีอาการเหล่านี้เมื่อไหร่ถ้าเพื่อนๆบอกตัวเองได้นะคะว่าอีกเมื่อไหร่เราจะเจอเจ็ดอาการเหล่านี้แล้วเราจึงค่อยซื้อประกันได้นะคะซึ่งประกันตอนนี้ค่ะมีหลายรูปแบบมากนะคะไม่ว่าจะเป็นตรวจเจอจ่ายจบเลยก็มีนะคะตรวจเจอปุ๊บจ่ายยี่สิบเท่าเลยให้เพื่อนๆไปดูแลรักษาตัวเองเลยนะคะตรงนี้จ่ายไม่เกี่ยวกับต้องรักษาในโรงพยาบาลใดโรงพยาบาลหนึ่งนะคะจ่ายทุกโรงพยาบาลเมื่อมีการตรวจเจอมีการยืนยันแล้วว่าเพื่อนๆป่วยเป็นมะเร็งแล้วอ่ะ ข้อต่อมาก็คือถ้าปวดป่วยเป็นมะเร็งนะคะมีการนอนโรงพยาบาลค่ะบริษัทก็จะจ่ายค่านอนให้คืนละแล้วแต่เพื่อนๆที่จะซื้อเลยค่ะนะคะยิ่งช่วงวัยอายุ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ห้าสิบเก้า ปีค่ะนะคะมีค่าเสียเวลาในการนอนคืนละ สองหมื่น บาทเลยนะคะหรือถ้าการเจ็บป่วยจากการป่วยเป็นมะเร็งตรงนั้นแล้วต้องไปนอน ไอ ซี ยู จะมีค่าเสียเวลาให้กับเพื่อนๆคืนละ สามหมื่น บาทนอนกันยาวๆเลยนะคะและแต่ อาจจะนอน ไอ ซี ยู เป็นสักหนึ่งอาทิตย์หรือ กี่วันก็แล้วแต่แล้วก็ย้ายออกมาอยู่ห้องธรรมดาถ้าหากเป็นแบบนี้ค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะที่โรงพยาบาลถ้าหากเราเบิกของรัฐบาลได้เพื่อนๆก็จะสามารถเบิกค่ารักษาตรงนั้นได้แต่อาจจะต้องมีการจ่ายส่วนเกินในเรื่องของ ค่ายานอกบัญชีนะคะหรืออุปกรณ์ต่างๆที่อยู่นอกบัญชีที่ไม่สามารถใช้สิทธิ์เดิมได้นะคะทางบริษัทก็จะจ่ายตรงนี้ให้กับเพื่อนๆนะคะคืนละ สามหมื่น บาทน้ำซ้ำนะคะถ้าเพื่อนๆเกิดจากไปก่อนด้วยโรคเรื้อรังร้ายแรงนี้บริษัทก็จะดูแลนะคะจ่ายเงินชดเชยให้กับทายาทด้วยอีกนะคะหนึ่งล้านบาทนะคะตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆที่จะตัดสินใจเลือกเพราะมองว่านะคะกรณีการเจ็บป่วยโรคเรื้อรังร้ายแรงค่ะไม่ได้เจ็บป่วยเฉพาะ คนนะคะไม่ได้เจ็บป่วยเฉพาะคนแต่เจ็บป่วยทั้งครัวเรือนนะคะเพื่อนๆเคยสังเกตหรือเคยรู้กันบ้างไหมวันหนึ่งที่หากเราป่วยเกิดป่วยเป็นโรคเรื้อรังร้ายแรงหากเรามีบ้านเราอาจจะต้องขายบ้านหากมีรถต้องขายรถมารักษาตัวสุดท้ายแล้วนะคะรักษาแล้วรักษาไปรักษามาอาจจะต้องจากไปตรงนี้บ้านก็ไม่เหลือที่ดินก็ไม่เหลือหากเพื่อนๆนะคะมองว่านะคะตรงนี้ จำเป็นและสำคัญพี่mayuก็อยากฝากไว้นะคะให้แนะนำนะคะฝากอยากฝากไว้แนะนำให้เพื่อนๆมีประกันสุขภาพประกันโรคเรื้อรังร้ายแรงไว้ดูแลตัวเองนะคะเพราะโรคร้ายแรงณวันนี้นะคะจากสถิตินะคะป่วยเป็นโรคเรื้อรังร้ายแรงแปดนาทีหกนาทีนะคะ ป่วยเป็นมะเร็งแล้วก็เสียชีวิตหนึ่งคนอ่านับลองดูนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ป่วยเป็นมะเร็งแล้วก็จากไปนะคะทุกวันนี้ค่ะนะคะด้วยเรื่องของอาหารการกิน ทุกวันนี้ด้วยเรื่องของอาหารการกิน เพื่อนๆสามารถเลือกกินได้นะคะแต่หลายคนเลือกกินอาหารที่ไม่ค่อยมีประโยชน์เพื่อนๆพอจะทราบไหมคะว่าผักใบเขียวดีและมีประโยชน์อ่าแต่ผักสวยๆเพื่อนๆจะชอบเลือกมารับประทานผักที่หนอนกินเพื่อนๆไม่ค่อยเลือกมารับประทานนะคะอ่าอาหารจังฟู้ดนะคะก็มีผลอ่าอารมณ์ก็มีผลอากาศก็มีผลนะคะอาหารก็มีผลนะคะอ่าทีนี้หลายคนบอกว่าฉันปลูกผักกินเอง เพื่อนๆเคยได้ยินไหมคะว่าปลูกผักกินเอง แต่ในข้าวสารของเราก็อาจจะมี สิ่งแปลกปลอมปนเปื้อนอยู่ในข้าวนะคะ อาจจะมีพวกสารเคมี ซึ่งอาจจะทำให้เราค่ะ ป่วยเป็นโรคที่เขาเรียกว่าเป็น ภัยเงียบนะคะ มารู้อีกทีคือป่วยเป็นระยะที่สามระยะที่สี่แล้ว ดังนั้นนะคะ พี่มายูก็อยากจะฝากไว้ให้ดูแลตัวเองด้วย ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ และทำประกันเพื่อดูแลสุขภาพจะได้ไม่ต้องเป็นภาระให้กับนะคะ บุคคลในครอบครัวหรือทายาทนะคะ คนที่รักเราเท่านั้นค่ะ ที่จะมาดูแลเรายามแก่เฒ่า แล้วเราจะไม่มีเงินไว้ให้เขาดูแลทั้งเราและตัวเขาเลยหรือนะคะ วันนี้พี่มายูมองว่านะคะ การมีประกันแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะคะสำหรับวันนี้พี่มายูก็คุยแค่นี้แหละจ้านะคะ ลองสังเกตตัวเองกันด้วยนะคะ สงสัยตรงไหนสอบถามได้นะคะ ที่พี่มายู ศูนย์ แปด สาม เจ็ด แปด สอง สอง เก้า หนึ่ง หก นะคะ สอบถามกันมาได้นะคะ ประกันแบบไหนเป็นแบบไหนยังไง แล้วก็โรคเรื้อรังร้ายแรงที่แบบไหนที่จะต้องไปหาหมอกันแล้วอ่าสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ